Today I will present this machine 2024 inside my garden CLP 101 CLP 1 0เดี๋ยวไปย้ายท่อในสวนตอนนี้คช้าวันที่8 2 8พย67 <die> ได้มาตั้งแต่ร9ก้ายังมีชีวิตยอยู่ ต้นทิ้งสีพ e ในเฟื่องชูค p i n <laughs> no, no, no. s e t ร็ n ผมมันไม่ได้ตัด <Fashion. S 2> ไม่ได้หวี <laughs> ไม่เป็นทร <Dar lin' S 2> งดน n ี neck, <c oughs> ่ยเเข็มขัดดอคบอลนับปับชุดเดียดอราแจ็เก็ตแจ็เก็ตแคนไทเฟกวันกอปปี้วัน ไอ้ก๊อปปี้ by myself ก๊อปปี้เอเวอรี่ก๊อปปี้ทุกกระเบียด and finally แฮดดิไซด์ by dog wonder barber